โอ้ยหนาวไร เอาเขาฝากเบอร์โทรไว้นะแม่ในห้อย
ครับ 098
หนาว 098
989
989
9510
9510ครับผม
ครับผม
นี่แหละครับในห้อยรุ่นไม้ไฟแห้งเนาะครับเนาะ เจ้าของงัวเพิ่นเอามาจากตัวครับมานี่ตัวเดียวนี่วะ
เอามาสามพ่อขายไปโค้มหนึ่งเดียว
อ๋อขายไปคมหนึ่งอ๋อเพิ่นหมานไปคมหนึ่งแหละครับผม
ครับพอได้เรียบ
โอ้ นี่ก็ได้
ตัวนี้ก็พ่อตัวนี้ก็
ตัวนี้หลายไปไหนในห้อยเนี่ย
42,000 ครับ
42,000เนาะครับเนาะ
ครับ
งัวสาวทำน้อยคือกันครับผม
รับประกันตำนี้ว่า
ตำหนิบ่มีเนาะครับแม่นี่ สาวทำน้อยคือกันครับผมออกสไตล์บามันเนาะครับเนาะ
ครับเมื่อปีกว่า
งัวปีกว่าและ อายุนี่พอๆกันเนาะครับเนาะแต่ว่าตัวนี้ออกสไตล์บามันไทยเฮาครับผม ตัวนี้เพิ่นก็สิสมพอพันธุ์มาดีแน่อยู่แหละครับเนี่ย เพราะว่าใบหูเพิ่นอยากกลมๆดีอยู่เนาะครับเนาะ เป็นงัวอ่างดีนะครับงัวแม่นี่งัวสาวทำน้อยแม่นี่เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ
ได้ดี ครับผมเบอร์โทรเบอร์เดียวกัน
ครับผมเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับเด้อ สองสาวน้อยนี่ก็โทรมาเบอร์เดียวนี่ได้เลยครับผม
เอามาถ่ายเชิญผมหน่อย
อ๋อครับ มาเบิ่งสายหู สายบักเทิกบ้านครับผม สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหาอยู่สิเอาไปเฮ็ด เข้าคอกไปขุนหรือว่าสิเอาไปเช็คตัวเมียเนาะครับเนาะว่าตัวเมียมีอาการติดสัดบ่ได้กันครับผม สาวบ่าวซ้ำน้อยซ้ำนี่หัวจักเป็นยังครับผมบ่ได้ซ้อมยากเนาะครับเนาะคำนี้บักเทิกน้อยไว้ก็ได้
ซ้อมยากว่าซ้อมยาก
เอาบักเทิกน้อยไปไว้นี่ก็ได้การรถครับผมว่าถ้ามีตัวเมียมีอาการติดสัด บักเทิกน้อยเพิ่นก็สิน้ำจี้รถเลยครับผม แต่ว่าก็เลี้ยงไปอีกจักน้อยก็สิทับได้นะครับ เอามาจากตัวในห้อยมือนี่
เอามาตัวเดียวนี่แหละครับ
เอามาตัวเดียวนี่เนาะครับเนาะ ครับผมฝากเบอร์โทรไว้ไหนนะในห้อย
094
094
271
271
5952
5952 ครับผมถ้าแฟนเพจแฟนครับอยากได้งัว
ครับ
สไตล์บาซินหรืองัวบามันนี่สั่งได้อยู่บ่ครับ
มามัน ได้ครับได้
อ๋อสั่งได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
มักแม่หลวงสิก็สั่งได้เนาะ
แมนครับแมน
ครับผม ถ้าแฟนเพจแฟนครับ อยากได้งัวสไตล์ใดก็จังโทรหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อเพราะว่าในห้อยผู้นี้ผมก็พอหัวจักอยู่เนาะครับเนาะหัวจักกันอยู่
ครับรับประกันได้
รับประกันตัวที่เพิ่นหาให้เพิ่นรับประกันได้เลยนะครับเด้อ
ครับ
ถ้าแฟนเพจแฟนคลับมองหาอยู่ก็ หัวเจ้าเจ้าเสื้อมันในโตในห้อยผู้นี้เนาะครับเนาะโทรหาเพิ่นได้ครับนี่แหละครับในห้อยใช้เนาะครับเนาะ
ครับ
คนอำนาจครับผม ก็จังโทรหาเพิ่นนะครับเด้อ มักสไตล์แบบใดตั้งเพิ่นได้ครับเนี่ย เพราะว่าเพิ่นเรียนอยู่แถบๆนี้เนาะครับเนาะ แถบอำนาจ ยโส ก็จังโทรหาในห้อยเพิ่นครับผม โอ้ยหนาว เราไปเรามาพ่องัว สาว สำน้อย มีอยู่คู่หนึ่งครับเนี่ยสำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหาอยากได้งัวสาวสำน้อยไปเข้าคอกเด้อครับเด้อเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์มีสาวน้อยสองตัวครับเนี่ย พอดีในห้อยเพิ่นจับเชือกอยู่พอดีเนาะครับเนาะพอดีได้ถามเพิ่นพอดี ความสูงที่แต่ละตัวนี่อยู่ประมาณ135ขึ้นไปเด้อครับเด้อ คุณนะครับบรรทายเพิ่น ช่วงนี้ก็ยังยางรอบตัวงัวได้สบายสบายอยู่เนาะครับเนาะงัวบ่ทันยังบ่ทันเข้าไร แม่นี่หนาครับผมต้นโตยาวดี ความสูงที่อยู่ประมาณ135บวกขึ้นไปนะครับเด้อ ทุกตัวเนาะครับเนาะ เป็นงัวสาวซ้ำน้อยครบเครื่องเรื่องมดบดดีครับผม ใบหูดำดีเนาะครับเนาะขอบใบหูก็ได้ สาวน้อยแม่นี่เปิดไปหลายปานใดก็ครับเนี่ย
แม่นี่อยากได้39,000ครับ
ครับผม แล้วแม่ทัดขึ้นมาเนี่ยครับ
แม่นี่อยากได้49,000
49,000เนาะครับแม่เนี่ย ครับผมบ้านไหนห้อยอยู่ทางไหนก็ครับ
อยู่ ร้อยเอ็ดครับ
อยู่ลอยกลัวเนาะครับเนาะคนเกินร้อยครับ ในห้อยทางเกินร้อยเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนครับมองหางัวสาวซ้ำน้อยอยู่กับจังโทรมาหาเพิ่นนะครับเด้อ หลายๆฟาร์มก็คือที่มักอยู่เนาะครับสาวซ้ำน้อย ที่มักก็เพราะว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ไปเลยเงาไกลแล้วครับผม เขามาหมันบ่มีนะครับงัวสาวซ้ำน้อยเนี่ยนี่
มันมาขาย
<laughs> กันว่ามันในห้อยเพิ่นมาเอามาขายเพิ่นโลดว่าซั่นครับ เพิ่นมักเยอะในห้อยก็ได้ ก็มองหาหลายคนอยู่นะครับเนาะงัวสาวซ้ำน้อยก็ได้ คนถ่ายคลิปก็มองหาคือกันนะครับสาวซ้ำน้อย แต่ว่าผู้บ่าวซ้ำน้อยเพิ่นมาขายเด้อมื้อนี้ครับ มันหนาวคนถ่ายคลิปย่างไว้แน่เนาะครับเนาะมันหนาว เอาครับฝากเบอร์โทรไปแน่ในห้อยบ้านเนี่ย
085
085
4757
4757
314ครับ
314ผู้สาวซ้ำน้อยโทรมาซื้อน้ำนี่สิลดให้บ่นอครับ
ราคาต่อรองได้ครับ
ราคาต่อรองได้เนาะครับสาวซ้ำน้อย โทรมานี่ลดให้หลายอยู่วะ <laughs> บ่าวซ้ำน้อยเพิ่นมาปากครับผม เพิ่นว่าคือสิลดได้อยู่ดอกว่าซั่นครับ ยังโทรหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อโอ้ มาพี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวบ้านครับผมแฟนเพจท่านครับคือสิมักหลายคนอยู่เนาะครับขันทั้งใหญ่ทั้งยาวแนวนี่แข้งขาคอเขาใหญ่ดีครับ หลายปานใดเนาะครับเนี่ย75เพิ่นเปิดไว้75ครับความสูงอยู่ที่ประมาณ160อยู่เนาะครับเนาะ 55บวกขึ้นไปเนาะครับเนาะ ความสูง155บวกขึ้นไปนะครับงัวแม่นี่ สาวซ้ำน้อยเนาะครับนี่ ครับผมทับม้าแล้วบ่ครับ
น้อยว่าท่านได้รู้ทับแล้ว
ทับ โลโตให้หลอดเนาะครับ
ทับหลอด
ทับหลอดไว้เนาะครับเนาะ โอ้ใหญ่ดีครับงัวแม่นี่แม่ แข้งขาคอเขาเพิ่นสมบูรณ์ดีครับผม เพราะว่าเป็นหัวสาวซ้ำน้อยอยู่เนาะครับเนาะ สมตัวแรกท้องแรกเลยแม่นบ่ครับเนี่ย ได้จักเดือนแล้วเนาะครับทับไป4 เดือนกว่าแล้วเนาะครับเนาะ ประกันทกถอนอยู่บ่ครับ
ประกันได้
ทกถอนนี่ประกันให้เนาะครับเนาะ
แมน
สาวซ้ำน้อยแม่นี่ที่เพิ่นสมไปนี่เพิ่นประกันให้แล้วครับทกถอน แต่ว่าท้องนี่เช็คได้หรือไปเนาะครับ
ลองเช็คว่าท่านใดดอกเพราะว่าได้เช็คเองซื้อมาคือกัน
อ๋อครับผมบ่ทันเช็คเนาะครับเนาะ
ความนี้บอกคนมาขึ้นจักเทียเลี้ยงดูแล้วพร้อม
อ๋อครับผมบ้านอยู่ทางไหนครับบ้านนาห้อย
บ้านอยู่หน้าหาสมา
อาจสามารถเนาะครับเนาะ เอามาจักตัวครับมื้อนี้ไหม
สองตัว
อ๋อสองตัวนี่สาวเนาะแม่นี่หลายมันได้หรอครับแม่นี่
สี่กว่า
กลัวหลายเป็นไหนเนาะครับ
กว่าเท่าไรนนเพิ่นถามนน
หลาย
กว่าเท่าไรนนสี่หยัง
41เนาะครับเนาะ เอามาน้ำกันมาครับเนี่ย
แม่นจ้ะ
สมไว้แล้วบ่ครับแม่เนี่ย
ผสมแล้วจ้ะ
ผสมแล้วเนาะครับเนาะ อยู่อาจสามารถคือกันบ่ครับ
แม่นจ้ะอยู่นำกัน
อ๋ออยู่น้ำกัน
บ้านเดียวกัน
อ๋อบ้านเดียวกันเนาะครับเนาะ
เฮียนเดียวกันพร้อม
เฮียนเดียวกันพร้อมเอาล่ะ อ๋อ เฮียนเดียวกันพร้อมเนาะครับเนาะ41% ครับเพิ่นเปิดไว้เนี่ย ราคาพอฟังอยู่ครับผมถ้ามักใหญ่ๆแน่กันนั่นนะครับเด้อเบอร์โทรเบอร์เดียวกันบ่ครับเฮ้ยจังไหนเนาะ
เบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันเลย
ครับผมฝากเบอร์โทรไปนะครับ
098
098
ย่างถือว่าเป็น
818
818
4668
4668พี่นะครับแฟนเพจแฟนคลับทางอำนาจเนาะครับเนาะ นะครับทั้งสองคนเนาะครับเนาะอย่าจังโทรหาเพิ่นนะครับเด้อ อยากได้สาวซ้ำน้อยก็ได้
โทรไปได้เห็นไหมขายให้ได้โทรก็ได้
สาวซ้ำน้อยท้องแรกพร้อมเนาะครับเนาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไกลครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจีบเล็บจีบเท้าเพิ่นจักหน่อยเนาะครับเนาะทั้งสองตัว เพิ่นนะครับ งามดีเนาะครับเนาะ จีบเล็บจีบเท้ามาครับแม่นี่ สาวน้อยแม่นี่จีบเล็บจีบเท้ามาเลยเนาะครับเนาะ เพิ่นนะครับบั้นท้ายเพิ่น บั้นท้ายเพิ่นก็บะดีอยู่เนาะครับเนาะ สิ่งตัวเองเป็นตานาย ปากบะเบียเขาหลายบ่อยากผมบ่อยากพอ โอ้ยแต่รีตัวนี้เนาะสาธิตก็ได้ เครียดเขาเครียดบ่ลง พูดอ่ะ คิดบ่เศร้าสินอนกลุ่ม โอ้ เพิ่นหนาวย้อนใส่เสียงลำเนาะนั่นเพิ่นนั่น <laughs> ย้อนเพิ่นหนาวเพิ่นย้อนใส่เสียงหมอลำเนาะนั่นเนาะ เออเฮ้ยทำไมไหนเลยคิดถึงเขาจัง มาเบิ่งแม่บามันแม่นี่ครับผมเป็นตาท้องครับแม่นี่แม่ บามันไทยเฮาเนาะครับเนาะแต่ว่าอ้างลางดีท้องอยู่บ่ครับ
ค่ะท้อง ท้องค่ะได้5-6 เดือนแล้วล่ะค่ะน้ำนมเหนียวแล้ว
ได้ 5-6 เดือนแล้วนะครับโอ้ บ่โดนก็ได้กินน้องเด้ท่านครับเนี่ย
ค่ะแม่นค่ะประกันแข้งขาให้ค่ะ
แข้งขาประกันให้เนาะครับเนาะทกถอนประกันให้
เอามีปัญหาหยังจ้าถ้าถอน
ครับผม แบบนี้บ่โดนก็ได้กินน้องเด้ครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมถ้าท้องแนวนี้ได้กินน้องแน่นอนครับผม
เลี้ยงง่ายอยู่ดอกค่ะซ้ำเงิน
ครับผมเปิดไว้หลายปานนี้ก็ครับ
ห้อง35ค่ะก็ต่อรองได้ค่ะ
ห้อง35บ่ถึง40,000ซ้ำเนาะครับเนาะ
บ่ค่ะมันงัวไทย
ซื้อหนึ่งได้สองซ้ำอีกนี่
แม่นค่ะ เลี้ยงง่ายๆเอา
ครับผม ถ้าได้กินน่องมันก็คุ้มค่าแล้วครับผมสำหรับแฟนเพจแฟนครับ FC อยากกินน่องงัวเนาะครับเนาะก็บ่ต้องไปซื้อน่องงัวน้ำตลาดหรอกครับผม นี่แหละครับซื้อแม่นี่ไปได้กินน่องแน่นอนครับผม นอกเพิ่นตั้งเจ้าก็ดีแล้วครับเด้อ รักมากไม่เคยหึงหวง เธอ ฉัน ทำสวง ให้มาควงเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
โอ้ค่ะจับได้บายได้
รูปได้จับได้ใบได้ค้ำได้เนาะครับเนาะ
ใส่ก็ได้
ซื้อง่ายขายคล่องครับ แถมซื้อหนึ่งได้สองอีกต่างหากเนาะครับเนาะได้กินน้องอีกต่างหากเนี่ย
ลูกตัวสามในท้องเหรอค่ะ
บัด ลูกตัวสามในท้องเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ งัวทำงัวไทยนี่แหละธรรมดา
สไตล์บามันไทยเฮานะครับเนาะ ประมาณ125ไปหา30เนี่ยนะครับผมความสูงนะครับเนาะ ครับบ้านอยู่ทางไหนอยู่ครับเนี่ย
บ้านอยู่กุดชุมค่ะ
อยู่กุดชุมนะครับ อำเภอเดียวกันกับคนไทยคลิปครับผม ตำบลไหนเนาะครับ
บนน้องแหนค่ะ
ตำบลหนองแหน โอ้ไปทางตำบลหนองแหนผมเนาะครับเนาะ เอามาจักตัวก็ครับมื่อนี้
อ่ะโคมนั่นกับแม่นค่ะ
โอ้คมนี่เหรอครับ
โคมนั่นกับแม่นค่ะต้นสาวน้อยนี่กับแม่น
โอ้ สาวน้อยนี่เอาครับสาวน้อยนี่หลายปานใดแล้วครับ
สาวน้อย สาวน้อยนี่ก็ห้อง33ค่ะ
สาวน้อยนี่เปิ้นเปิดไว้33เนาะครับเนาะ
ได้7 เดือนค่ะเขาก็แท้งดังไหม
โอ้โหแต่พึ่งแท้งดังไหมเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
คมนี่แหละครับแม่ลูก
โคมนั่น65ค่ะลูกผู้
ลูกผูเนาะครับเนาะ65ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะครับเนาะ
ขาประกัน
นี่แหละครับแม่ลูกลูกผูครับผม
65ครับ
มันเปิดไว้65นะครับเนาะโอ้โหเพิ่นเห็นไหม มาน้ำกันเนาะครับเนี่ย ครับผมแม่นี่แหละครับแม่ใหญ่ๆนี่
แม่นี่44
แม่นี่เพิ่นเปิดไว้44ครับผม เพิ่นมีหลายตัวด้วยครับ เพิ่นเอามา1 4 3 4 5ตัวครับผม4 5ตัวพร้อมจะได้กินน้องมีอีกแม่หนึ่งเนาะครับเนาะ ครับผมแฟนเพจแฟนครับสนใจอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อ ครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
093
093
467
467
9680
9680เนาะครับเนาะ ครับผมยังโทรหาในห้อยเพิ่นครับผม มันมีอยู่หาตัวอยู่นะครับให้เลือกพร้อมสิกินน่องก็มีครับผม อยากกินน่องงัวก็บ่ยากครับ ซื้อแม่ท้องแก่ๆไปเนาะครับเนาะบ่โดนก็ได้กินครับนั่น ซื้อหนึ่งได้สองก็มีครับ ซื้อสองได้สองก็มี นี่นะครับแม่ลูกซื้อสองได้สอง ไปแล้วน้องหอยเป็นไปทางไหนเอามาเบิ่งแม่ลูกอีกครับผม นี่ก็
แม่ลูก
ซื้อง่ายขายของคือกันนะครับนี่ก็ได้
47
เปิดไว้47นะครับทั้งแม่ทั้งลูกนี่บ่ครับ โอ้ น้องหอยเพิ่นเปิดไป47นะครับผม แม่ลูกเนาะครับเนาะแม่ลูกลูกแม่ต่างหาก ซื้อสองได้สองบ่ครับซื้อสองได้สามเนาะครับ
ซื้อของใน
ซื้อสองได้สอง
ยังแต่หับแม่มัน
ครับผมครับผมแม่เพิ่นหัวตะทับประสันครับผมโตให้หลอดนะครับ ทับโตไว้เนาะครับเนาะ แม่เพิ่นประกันทบประกันถอนให้เยอะบ่ครับเนี่ย
ประกัน
ครับผมบ้านน้าห้อยอยู่ทางไหนบ่ครับ
อยู่หม้องเดียวกันแล้วก็ผู้หนึ่งหาเขา
<laughs> อยู่หมองเดียวกันเนี่ย
น้องแหน่บ้านเดียวกัน
เพิ่นว่าอยู่หม้องนางห้อยเพิ่นว่าอยู่หมองเดียวกันนั่นล่ะ เอามาจากโตครับ
ได้มาสองโอคมนี่
เอาได้มาคมนี่เนาะครับเนาะครับผมเอาฝากเบอร์โทรไปต่างหากนะครับเฮ้ยเอาเบอร์เดียวกัน ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
0811
0811
13ตัวเด้อ
ครับผม13ตัว
63728
ครับผมโอ้นางห้อยผู้นี้ เคยถามเพิ่นเทื่อนึงอยู่ครับเบอร์โทรเพิ่น
จะมายังมาเบิ่ง
ครับผม คนไทยคลิปเคยไปอยู่ครับผมตำบลหนองแหนเนาะครับเนาะ ราคาถูกๆซื้อง่ายขายคล่อง จะมาเบิ่งแม่แง่ๆอีกบานครับแม่นึงอีกแม่หนึ่งเนาะครับเนาะ ครบเครื่องเรื่องมุดบดครับแม่เนี่ยต้นตัวยาวดีเนาะครับเนาะ แข้งขาคอเขาดำเป็นดำครับผม เปิดไว้หลายปานใดอะไรในห้อยนี่ไหม
หาว่า
เปิดไว้55เนาะครับเนาะ
ครับผม
เปิดไว้ราคาพอฟังครับ
ครับ
ราคางัวช่วงนี้ราคาพอฟังนะครับเนาะ
ครับ
เป็นงัวออกสไตล์ ลูกกระทบแล้วครับผมลูกกระทบเต็มๆเลยเนาะครับแม่นี่
ครับ
แฟนเพจแฟนครับ มองหาลูกกระทบอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้กันนะครับงัวแม่นี่ แข้งขาคอเขาเพิ่นก็สมบูรณ์ดีเนาะครับเนาะ จีบเล็บจีบเท่าเพิ่นก็ได้การอยู่ครับผม เพิ่นนะครับ สมไม่หรอบ่ครับเนี่ย ผสมไม่หรอบ่ครับ
เพราะท่านสมครับเพิ่งแยกลูกครับ
ครับผมเอาเพิ่งแยกลูกนะครับเนาะทกถอนรับประกันให้
ตกสารรับประกันให้
ครับผม ทกถอนเพิ่นรับประกันให้นะครับเด้อ
ครับ
ครับผมบ้านในห้อยอยู่ทางไหนก่อนครับ
สามารถครับละเอียด
อาสามารถนะครับ101ครับเนาะ ครับฝากเบอร์โทรไว้น้ำเนี่ยครับบ้าน
064ครับ
064
248
248
8345
8345ครับผม
ครับผม
อยากได้ลูกกระทบเนี่ยนี่ผู้ใดแฟนเพจแฟนครับมองหางัวลูกกระทบอยู่เนาะครับเนาะได้การครับผม
ครับ ครับ
สวยงามดีครับแม่นี่
ครับ
ต้นโตก็ดีเนาะครับเนาะ
ครับ
หางก็เลิกดี คุณนะครับหางเพิ่น กีบเล็บกีบเท้าเพิ่นก็สวยงามดีเนาะครับเนาะ แต่ว่าช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาวคนมักหนาวเพิ่นจะขึ้นเนาะครับเนาะบ่มาหัวว่าคน
เออ
เฮ้ยหนาวหนาวหนาว เฮ้ย โอ้ ไปทางไหนเนาะเจ้าของคนนี้เนาะ ให้จำนำช่วงอดเอา โอ้
บ่ได้เอาไว้สักกันย้ายข่อยยอมเอาไว้สักกัน
โอ้จะมาเบิ่งเงาะสวยๆงามๆอีกแม่หนึ่งครับผม
เออจะขายเลยมันลุก
โอ้ ใหญ่ๆงามๆแม่นี่หลายปานใดน่ะในห้อยนี่แม่
โอ้ยอยากหกเปิ้น
อยากหกกลัวเนาะครับเนาะในห้อยเพิ่นอยากหกกลัวครับผม
อันจุนได้เหลืออยู่
อันไหนเขาครับ
จุนได้เหลืออยู่
โมแมนครับผมจุนเฮเดอร์เพิ่นมาทางเพิ่นครับจุนเฮเดอร์
แม่นไผเนาะ บ่ อ๋อ
คนละคนครับผม
ก็ได้คนบ่
ก็ถ่ายคลิปคือกันนี่แหละครับ
อ๋อครับ
ลงไปก็มีคนโทรมาคือกันนะครับผม
ครับ
ผมฮั้วเฉาย่อครับ
สวนอยู่บ่เย็นนี่ยังอยู่สวน
เปิดไว้60เท่าใดก็ครับ
67
เปิดไว้67เนาะครับเนาะ
เออพร้อมพร้อม
สมแล้วบ่